ก็จริงแล้วอยากร้องสักสิบห้าเพลงนะครับผมแต่ว่าด้วยเวลาที่จำกัดแล้วก็เดี๋ยวทุกคนจะกลับบ้านดึกกันซะก่อนนะฮะ โอเคฮะก็ ก่อนจากไปครับก็ขอให้ พี่ๆทุกคนนะครับผมแล้วก็ ได้ไหมฮะ นะครับผมครับ พี่ๆทุกคนนะครับผมมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับขอให้ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆมีความสุขในการทำงานตลอดทั้งปีแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ อย่าลืมนะครับหลังจากเสร็จงานนี้แล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ระวังเรื่องของรถติดด้วยเพราะว่าเนี่ยคอนเสิร์ตเนี้ย โอ้ทำรถติดเลย นะฮะเพราะว่าคนหล่อเข้ามากัน อะไรนะ น้องกันน้องกันไม่ไปเหรอมาที่ไง นี่ผมล็อกเอาไว้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาติดต่อมาแต่ผมขอมางานนี้ ดูดีป่ะ เป็นเหตุผลที่ปรับไม่ขึ้นจริงๆนะครับผมเอาละฮะก็เพลงสุดท้ายเพลงนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆแล้วก็ใครร้องได้ช่วยร้องมาโยกพร้อมๆกันเลยดีกว่ามา เย้ อ้าววัยรุ่นทุกคนนะครับผมส่งเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างจากฉันที่มองว่ารัก คือความสุขอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาก็อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไรว่าไงทุกคนมาอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ ไม่ได้อะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ ก็คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่เพียงรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ และหากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักที่ใครไม่ว่าอะไร ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ ก็ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่า และมีความหมายมากมายจริงๆ เอาด้านหน้าด้านหน้า โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้หรือเปล่า ถ้าจะต้องผิดหวังเอาเข้ามา ไป น้อยฉันเคยได้รักเธอ รักที่ใครไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ ก็ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้หรือเปล่า อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร ขอบคุณมากครับ
กันครับ
ครับผม
ผมได้รับการติดต่อมาหลายเรื่องให้เล่นละครนะครับแล้วก็แต่ละบทเป็นบทตัวอิจฉาหมดเลยครับมาเรามาเซลฟี่กัน
ครับ ครับ เอ๊ะ
ให้เขาอิจฉา
แล้วแล้วเมื่อกี้คืออะไรฮะปูมาเพื่อ ว่าเป็นตัวอิจฉา
เออปูมาเพื่อเราจะได้ให้เขาอิจฉา
อ๋อได้ครับ
เป็นตัวร้าย
โอเคครับผมเข้าใจแล้ว
เออโอ้ยเก็ตมุกหน่อยดิ
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยของผมอย่ามายุ่ง <laughs> มา
ขอบคุณนะฮะ
ข้างหลังด้วยสิ
โอเค
การฝากผลงานก่อน
ฝากผลงานนะเดี๋ยวมีรายการนะครับผมเป็นรายการที่ มีความหลากหลายมีความวาไรตี้มีความฮา มีความ comedy ทุกอย่างมากๆในรายการนี้คือรายการสี่โพธิ์ดำนะครับผมก็เป็นพิธีกรครั้งแรกที่จัดร่วมกับ จัดร่วมกับ น้องโดมนะครับผมน้องตั้มแล้วก็พี่แก้มวิชานีเมียผิดนะครับผมซึ่งฝากติดตามทางช่องวันนะครับผม on air เทปแรกวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้นะครับแล้วก็ฝาก
อืม
ละครทีวีเรื่องบัลลังก์เมฆฮะ
บัลลังก์เมฆ
ครับผม
อู้จองมาทำเป็นละครทีวีเหรอครับ
ใช่ครับ
ช่องห้า
ช่องช่องวันครับผมช่องวันนะครับผม
ช่องวันนะครับช่องวันขอโทษครับ ผมอยู่ช่องสามครับ
ครับ
ขอโทษครับไม่เป็นไรครับเราอยู่นอกช่องเราโปรโมทให้กันได้สี่โพธิ์ดำนี่เพิ่งทำเป็นคอนเสิร์ตมา
ไม่เป็นไรฮะ ได้ครับผม ใช่ครับ
แล้วเมื่อปีที่แล้ว
ถูกต้องฮะ
ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแล้วคราวนี้มาเป็นพิธีกรร่วมกันครับ
ใช่ ครั้งแรกครับผมก็ สนุกสนานมาก อยากให้ติดตามกัน
on air เมื่อไหร่ทีหนึ่ง
on air วันที่ สี่ กุมภาพันธ์เทปแรก
สี่กุมภาพันธ์ช่องวันนะฮะ
นะครับ
แล้วบัลลังก์เมฆล่ะครับ
ใช่ บัลลังก์เมฆเนี่ยน่าจะประมาณอ่าประมาณมีนาเมษา on air
นาเมษายนแล้วละครเวทีล่ะครับ
คิดว่านะครับ ละครเวทีตอนนี้รอก่อนครับรอก่อน
แล้วคอนเสิร์ตล่ะครับ
คอนเสิร์ตรอก่อนครับผม
นี่โปรโมทที่นี่เลยนะ
ใช่ครับ
โอเค ขอเสียงปรบมือให้น้องกันเดอะสตาร์ครับ
ขอบคุณมากนะครับ